นี่เป็น Converse Japan นะเว้ยเพื่อนๆ นาฬิกาวินเทจ ดูดิเป็นลูกตุ้มน้อยอ่ะ 50 บาท เลิศหรู มีสกีขายด้วย มียังชุดดำน้ำอ่ะ 30 บาท ของใหม่เลยนะ อันนี้ของใหม่ยังไม่มีการใช้เลยเนี่ย MCM หลุย มียันรถไฟอ่ะ ถังโดเรมอนเสื้อเริ่มตัวละ 20 บาท ถุงสุ่มเคสโทรศัพท์ 50 บาท ใบละ 30 บาท 30 บาท วิทยุแบบวินเทจอย่างเงี้ย เฮ้ย มันคือเครื่องถ่ายหนัง 250 บาท ได้หมดนี่เลยเว้ยเพื่อนๆ ได้ยันไฟอ่ะ 1,500ได้หมดนี่เลยเว้ย 180 บาทเอง นี่ test เลย ก่อนซื้อเราต้อง test อย่างนี้แหละ 50 บาทจ้า
เฮ้ ย
ใหม่ๆเลยนี่ อันนี้เสื้อ Adidas แท้นะดูป้าย เปิดที่ราคา 50 บาท อันนี้คือถุงสุ่มรองเท้าเว้ยเพื่อนๆ แล้วก็มีถุงสุ่มกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห ลองลอง
โห ตรงนี้เป็นสายของเล่นนะเพื่อนๆ ผมจะไปหาหมอนวด ผมติดนวดจ้า
D D D DJ AE. DJ AE.
โยทุกคนวันนี้เราอยู่ที่โตเกียวพลาซ่านะฮะ เราจะมาล่าขุมทรัพย์กันว่าโตเกียวพลาซ่าโกดังญี่ปุ่นมือสองวินเทจ เราจะได้ของหลุดของลั่นอะไรกันบ้าง แต่บอกเลยว่าแม่งโคตรใหญ่นะฮะโตเกียวพลาซ่า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในว่า วันนี้เราจะได้ของวินเทจของอะไรกลับบ้างกันบ้าง Let's get it back
DJ AE.
อันนี้น่าจะเป็นของมือสองจากญี่ปุ่น เฮ้ยอันละ 350เว้ย
นี่
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่มันต้องเสียบปลั๊กป่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ของ Reebok 350เฮ้ยเจ๋ง
โอ้โห พุงใหญ่เลย นี่ปั่นจักรยานล้อเดียวโชว์
โห เคยเห็นขั้นสุดท้ายกันที่แดนเนรมิตอ่ะ อันนี้เว้ย ถุงสุ่ม10 บาท เนี่ย10 บาท แล้วก็ไปลุ้นเอานะว่าได้อะไรบ้าง
เฮ้ย
ให้กันสนุกเนี่ยอย่าเอากลับบ้านสักถุงนึงนะ
เฮ้ย
เอออย่ามาเลือกดู โอ้โห
โอ้โหโชว์ครับโชว์
โอ้โห 400 บาท เลิศ อู
เฮ้ย
้ สายแคมป์ว่ะ
ไม่น่ารักอ่ะ
ดูดิ60 บาท
เออ
เสื้อวินเทจมีทุกที่ฮะ
โอ้โห ลองลอง
น่ารักนะใส่ส้นสูง
500
80 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆเฮ้ย นี่ใส่ไปญี่ปุ่นนะรถหนาวๆอันนี้คือถุงสุ่มรองเท้าเว้ยเพื่อนๆโคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้
เออ แล้วก็มีถุงสุ่มกระเป๋าเนี่ย อันนี้ถุงสุ่มส้นสูงเห็นป่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออ
อันนี้เสื้อ Adidas แท้นะดูป้าย เปิดที่ราคา 50 บาท โอ้ยเนี่ยใส่ไปเกาหลีนะหนาวหนาวหิมะตกมี fur ตรงคออย่างเงี้ย ให้ทายตัวนี้เท่าไหร่ 50 บาทจ้า
เฮ้ ย
ใหม่ๆเลยนี่ อันนี้ก็เป็นแบบของกระเป๋าก็แก๊กอะไรเงี้ยจากญี่ปุ่น อุ้ยสวยเนาะอันนี้ดูดิ20 บาท
เออ
เฮ้ย
โคตรถูกเลย
เออ ซื้อไปใส่อะไรอย่างงี้ได้นะ เอกสารอะไรเงี้ย
เออ
เงี้ย
โอ้ยเจ๊ ตัวเจ๊ว่าไงคะ
อันนี้สวยว่ะ
เออ
นี่สวยว่ะ เป็นเหมือนหยกอะไรอย่างงี้นะ เป็น packaging สวยดี
อืม
นี่ก็แบบส้นสูงของผู้หญิงใหม่ๆเลยนะ แต่ผมไม่รู้มันแบรนด์อะไรนะ แต่ผมชอบตรงนี้แหละ 30 บาท
เฮ้ย
ใส่ทำงานคัชชูนะ Converse All Star ฮะนี่
เอ้ย
180 บาทเอง
ถูกมาก
เออ อันนี้สวยอ่ะ ชอบ แทนแทน120 บาทเองอ่ะ โอ้
ถูกมากว้าว
โหอันนี้ครบเซตเลยดูดิ ดูดิ
เฮ้ย
ดูดิ เห็นนะ
เฮ้ย
ดูดิ ก็เจ๋งอ่ะ โอ้แบบคลาสสิกมากอ่ะ1,500ได้หมดนี่เลยเว้ย ได้นี่ด้วยอ่ะ เจ๋งว่ะอันนี้พูม่าอยู่ที่150เออมันเหมือนรองเท้าสเก็ตเลยนะ ดูดิ
เออ
80 บาท นี่อันนี้สวยนี่สวยมินิมอลหน่อยนะ
เฮ้ยน่ารัก
เออ120 บาทเอง เอ้ย เล่นสกีดีมากนะเนี่ยเวลาเดินไปหิมะมันจะแบบหนึบหนึบเงี้ย ราคาเท่าไหร่50 บาท
เฮ้ย
เชี่ยเช่าที่เกาหลีแพงกว่านี้อีก
DJ AE.
โอลาฟ โอลาฟก็มา
DJ AE.
นะ350นะสวยเลยดูดิ สวยเลย เป็น packaging นะอุ้ยนี่น่ารักว่ะ แต่ก็แอบหลอนๆเหมือนกันนะ มอบถ้วยฮะสำหรับ นักกีฬาชาย ชักว่าวข้ามสิ่งกีดขวาง ถ้าเรื่องเซ็กคือกีฬาผมคือนักกีฬาโอลิมปิกครับ สวัสดีครับ 250 บาทอะตอนแรกผมนึกว่าได้แค่กล่อง ได้หมดนี่เลยเว้ยเพื่อนๆ ได้ยันไฟอ่ะ โคตรเจ๋ง เอาไปตั้งที่บ้านนี่คือแบบเฟี้ยวเลยนะ เตารีดเตารีดฉิว
ใช่
เป็นเตารีดไอ้น้ำด้วยนะเว้ย
เฮ้ยแบบพกพา
เฮ้ยแต่แบบว่าไปต่างจังหวัดนะพกได้เลยเนี่ย แล้วราคาเป็นมิตรมากดู
ใช่ เท่าไหร่อ่ะ
50 บาทอีโคตรดีอ่ะ
เฮ้ย
วิทยุแบบวินเทจอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะ คลาสสิกอ่ะ ดูดิ
ใส่อ c เซสซอรี่ได้นะ
เนี่ยนะดูดิ เข้าดูดิ สวยมากเลยตรงเนี้ย หมุนได้ด้วยอ่ะ
เออ
แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบลิ้นชักเว้ย
ใส่ของไงจุกจิกอ่ะ
เออเจ๋งว่ะ ทรานซิสเตอร์ว่ะ เห็นนะ30 บาท ก็สวยเลยเป็นส้นสูงแบบเนี้ย
เออ
20 บาท
เฮ้ย
เอาปะ สวยไหม
น่ารักดี
เออ20 บาทเอ้ย
เฮ้ ย
ดูดิ นี่กระเป๋าแบบแคมป์อะแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย สวยนะสภาพดีมากเลยอะ
เธอมันเป็นกระเป๋าอ่ะพายให้ดูหน่อย
นี่
เฮ้ยใส่ของได้จริงๆด้วยอ่ะ
50 บาท เป็นเป้เว้ย
เฮ้ย ไหนไหนเดินซิ โอ้ย หัวเหม่งเหมือนเธอเลยอ่ะ
เป็นเด็กโคงเฮ้ยใหม่ๆป้ายยังห้อยอยู่เลยอ่ะ
ให้ทายกี่บาท
สวยเลยอ่ะ80 บาทเนี่ย
เฮ้ย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านเว้ยโหแม่งแบบ เพียบอะอลังการยาวไปยันนู่นอะใครชอบของวินเทจมาที่นี่ ถุงสุ่มเคสโทรศัพท์50 บาท very good อันนี้ก็จะเป็นโซนแฟชั่นผ้าพันคอเสื้อหมวกสเวตเตอร์เขาบอกว่าเสื้อเริ่มตัวละ20 บาท เฮ้ยตัวนี้ดี คือแบบบูโนมา เห็นนะ
กี่บาทคะ
20 บาท20 บาท โหอันนี้จะเป็นดงกรอบรูปเลยเว้ยเพื่อนๆใครที่มีรูปเยอะๆเนี่ยมาตรงเนี้ยได้กรอบเลยแล้วก็เอาไปใส่รูปได้เฟี้ยวโคนันมาล่ะดูดิ20 บาทเท่านั้นเธอดูดิอย่างสวยเลยอะดูดิมีกรอบมีอะไรด้วยนะไปแต่งบ้านได้เธอรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
50 บาทเท่านั้นอะ
เฮ้ย
ดูดิใหญ่มากอะดูดิ โอ้โห
ถูกมาก
แค่กรอบก็คุ้มแล้ว50 บาท โคตรเฟี้ยว เนี่ยใครหาภาพอาร์ตไปแต่งบ้านนะดูสิเนี่ย เห็นไหม ภาพอาร์ต50 บาทเหมือนกันนะนั้นอ่ะเฮ้ยนี้เจ๋งอันนี้เป็นจิ๊กซอว์เว้ยอันนี้เป็นจิ๊กซอว์สวยๆคนนี้เขา
เฮ้ยเธออ่านให้ฟังหน่อยดิ แปลให้ฟังหน่อย
มันเป็นคำคมทอดปลาไม่ให้ติดกระทะให้ทอดในหม้อสวัสดีครับ เป็นแบบเหมือน soft case แข็งๆอ่ะเอาไว้เก็บของ
เออ
250ไม่แพงนะบับเลอร์เลยดูดิ
สวยด้วยนะ
20 บาทฮะเจ้าหญิง20 บาทเท่านั้น
น่ารัก
ถังโดเรมอนของแท้จากญี่ปุ่นจ้า150 บาทเท่านั้น ซื้อไปใส่ของได้นะเนี่ยนะ เท่ดีว่ะใบละ30 บาทหมวกน่ารักเนี่ยทั้งกองเนี่ย ใบละ30หมดเลยเว้ยเพื่อนๆอันนี้เป็นดงหมวกเลิศสวัสดีครั
ผมชื่ออะไรจ๊ะ
บ ที่ไหนมีหมอนวดบ้างครับผมจะไปหาหมอนวดผมติดนวดครับผมอันนี้ถุงนอน ถุงนอน นี่ตุ๊กตาแท้เลยนะเว้ยดูราคาดีเท่าไหร่350โหตัวโคตรใหญ่ไม่ต้องไปปางานวัดเลยเนี่ยได้เลยจ่าย350ได้เลยเนี่ยยาวไปสุดนู่นอ่ะเป็นของเล่นทั้งหมดอ่ะ เจ็ดโด ใครสายของเล่นตาแตก นี่คือรางทามิยาเจ็ดโดอยากได้เลยอ่ะ เฮียรางทามิยาเว้ย
ใหญ่มาก
1,200เองอ่ะ โหโคตรใหญ่เลยดูดิแบบผมว่าแม่งใหญ่มากนะแต่มันไม่ได้ต่อใช่ไหมมันอยู่ในนี้ใครหารางทามิยานะมาที่นี่เลย1,200เลิศนี่นะฮะฮอลูป50 บาทลองเลสเทสไป ไม่ต่างจากกูเมื่อกี้เลยโหตรงนี้เป็นสายของเล่นนะเพื่อนๆ ใครมาตัวนี้บอกเลยว่ามุมเนี้ยเดือดจริง ดูดิคอปเตอร์ไม้ไผ่ก็มี เลิศมากกันดั้มนะสายนี้บอกเลยตาแตก ใครสายของเล่นนะมุมนี้เราแนะนำเลย นี่ก็เป็นโซนแบบของเล่นวินเทจโบราณก็จะมีราคาติดไว้อย่างนี้150วินเทจจัด โอ้โหย หมา robot ไว้เพื่อนๆแต่มันไม่มีถ่านถ่านหมด150 บาทเท่านั้นนะฮะ
เป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะ
ซื้อบาดือ ชอกาคาเมไลดือไลเดอ
ลอง
โหแม่งแอบหลอนเหมือนกันนะไอสัตว์
น่ารักอ่ะ
ดูดิ มีปากแดงๆด้วยเหี้ยแอบหลอนแล้วเนี่ยตัวเนี้ยโอ้เชี่ยตามันกระพริบได้ตกใจเลยเมื่อกี้ เออ
น้องกับพิซซ่า
โหนี่ทำไปทำพ็อปหนังได้เลยเนี่ยดูดิ แม่จ๋าหนูมาแล้ว
น่ารักน่ารักกี่บาทนะคะ
50บาท 50 บาทของใหม่เลยนะอันนี้ของใหม่ยังไม่มีการใช้เลยเนี่ย30 บาท
มันตาไงนั่นไงเขาเขียนไว้อยู่
แว่นตาดูดนมนี่ เป็นสายไง
อะไร
เออนี่ไงใส่น้ำแบบนมแบบเป็นหลอกล่อกลไกให้เด็กกินนมอ่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาหัวแตกนะแตกเลยนะหัวแตกเลย
DJ A.E.
มียันรถไฟ <laughs> รถไฟญี่ปุ่น มีล้อด้วยนะ นี่ รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วฮะ มันเหมือนเป็นอาณาจักรไดโนเสาร์นะแล้วก็มีอย่างเงี้ยนะเราดูข้างในนะกล่องมันใหญ่มากนะดูดิ
คุ้มมากเลยนะตอนเด็กๆอ่ะสมุดบอกว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
แพ มเออนี่ เออเจ๋งว่า วันที่ซื้อมาหลายพันนะเนี่ยนะเจ๋งว่า อาณาจักรญี่ปุ่น very good โอ้เกมนี่เว้ย ต่อสู้กันเงี้ย
เออ
เกมบอลนะที่มันจะมีตัวตั้งตั้งอย่างเงี้ยแล้วสู้กันอ่ะ30 บาทใครเปิดร้านเหล้านะซื้อพ็อปนะไปให้ลูกค้าเล่นเนี่ยได้เลยชุดเครื่องครัวนะฮะสำหรับใคร ที่ชอบเล่นตอนเด็กนะ นี่ครับปรับอุณหภูมิปรับอะไรเปิดหม้อเอ้ยเจ๋งว่า
เตาอบขนม
250 บาทเท่านั้นฮะเตาแก๊สเด็กนี่350 บาทเท่านั้นฮะสำหรับปราสาทเอลซ่านี่เยัดดอ อลังการ เจ๋งว่าเจ๋งว่า350 บาทเท่านั้นนะฮะดูดิ เจ๋งเป็นพล็อตเรื่องใช่ไหม เออสำหรับใครที่เป็นติ่งเอลซ่านะน่าสะสมนะอันนี้ เดี๋ยวจัดนี่ปราสาทเอลซ่า 350 บาท very good มีชุดด้วยเหรอ นี่เกมบอลในตำนานเพื่อนๆวัยรุ่น 90 ต้องเคยเล่นกันแน่นอนนะตรงนี้ นี่อันนี้เกมเบสบอลเฟี้ยวมากตรงนี้ นี่หมักล้อมเท่าไหร่ 120 บาท เกมเศรษฐีญี่ปุ่น
ใช่
อ่านไม่ออกเลย โห อย่างดีเลยอ่ะ ดูดิ เครื่องบินบังคับ มีจอย มีตัวเว้ย ดูราคาดิ ตอนออกมาใหม่ๆเว้ย 15,900 เยน ตอนนี้เป็นเงินไทย 750 บาท ของใหม่ด้วย very good เฮ้ย นี่เกมในตำนาน ไอ้เข่งงับงับเฮ้ย 250 บาทนะฮะ นี่ของแท้จากญี่ปุ่นเลย เยสอันนี้จะเป็นดงแบรนด์เนมนะฮะ MCM หลุย อันนี้เราเข้าไปไม่ได้เราได้ยืนดู ถ้าเราชอบไปไหนเราค่อยแจ้งพนักงาน อันนั้นก็จะเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้จากญี่ปุ่น เราชอบไปไหนเราก็มาบอกพนักงานได้โหมีทั้งหลุยกุชชี่อะไรเต็มเลยนะฮะก็เรามาดูกันได้ เป็นโซนแบรนด์เนม ผมเป็นคนที่ชอบ Converse มากเว้ยเพื่อนๆแล้วมาดูนี่ ตรงนี้ 1,200 บาท มันเป็นของใหม่เว้ย ยังไม่มีการใช้งาน เป็น deadstock นี่เป็น deadstock เลย แล้วที่หลุดคืออะไร Made in Japan นะเว้ย Converse นะเว้ย ใครที่ใส่ Converse อยู่แล้วเป็น Made in US กับ Made in Japan นี่คือแม่งสุดยอดแล้วอะในรองเท้าอ่ะ นี่เป็น Converse Japan นะเว้ยเพื่อนๆ ราคาอยู่ที่ 3,500 นะฮะ packaging ครบเลย กล่องเกิ่งครบเลยแล้วหรือ นี่จะเป็นพวกมุมแบรนด์เนมนะสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจก็แนะนำโซนนี้นะฮะ นาฬิกาวินเทจดูดิเป็นลูกตุ้มน้อยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นมุมแว่นตาเว้ย มุมแว่นตา มุมแว่นตา เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋งนะฮะโอ้ยนี่เป็นแว่นวินเทจนะเว้ยเพื่อนๆไม่ใช่แว่นใหม่นะ เป็นแว่นมือสองจากญี่ปุ่นนะ ผมว่ามันอาจจะหาไม่ได้แล้วนะเว้ย ดูทรงอันนี้ดิ โคตรดีอ่ะ ดูดิยี่นั้นมันมองทางไงอ่ะ โอ้โห มองไม่เห็นเลยเลย1,200ดูดิ เป็นกล้อง
ยอดเลยนะ
ใช่แต่มันสวยดีเนาะ
DJ AE.
30 บาท มียังชุดดำน้ำอ่ะ 50 บาทรองเท้าเด็ก รองเท้าเด็ก very good ดูเพื่อนๆ อันนี้เป็นของใหม่เลยเว้ยนี่ นี่ของใหม่เลย ของใหม่จากญี่ปุ่นมีกล่องด้วย เดี๋ยวจะลองว่าใส่ได้ไหม ทรงโคตรดีอ่ะ ทรงแบบไฮมากอ่ะ สวยว่ะดูดิ Chelsea boot อย่างดีเลยปึ๊บ50 บาท ชี้สวยว่ะ เท่าไหร่อ่ะ50 บาท เลิศหรู ใครใส่รองเท้าบูทมาตรงดงนี้ฮะดูบูทแปลกๆที่แบบบูทนอกกระแสอย่างเงี้ยนะ เย้อย่างเอาอ่ะ แฟชั่นจ๋าเลยคู่นี้ จบที่ 30 บาท Timberland ด้วยเพื่อนๆ อย่างเฟี้ยวเลย จบที่ 20 บาท very good มีสกีขายด้วย สกีหิมะนะนี่ นี่ตีนกบก็มี นะใส่กับชุดดำน้ำเมื่อกี้ เลิศ เจอแวนว่ะเพื่อนๆ ทรงแบบสวยดีนะ จบที่ 150 บาท สวยครับ สวยครับ แวนโปรนะ อันนี้แวนโปรนิ่มมาก มียันหมวกกันน็อกเลยเพื่อนๆ ดูดิ ยาวไปนู่นอะหมวกกันน็อก ที่ตกปลาก็มีไว้เพื่อนๆ เจ๊เจ๋งว่ะ เป็นคันเบ็ด มีไวโอลินขายด้วยเพื่อนๆโคตรสุดดูดิ มาแบบวินเทจเลยอ่ะ มาแบบพ็อปกล่องเลยอ่ะ เลิศ กีตาร์มือสองก็มีนะเว้ยเพื่อนๆ เรามาดูกันเพียบที่นี่ ร่มคันละ10 บาท
ไม่น่ารัก
อ๋อ มันเป็นร่มมันเป็นกระดาษเว้ย มันเนี่ย
DJ A.E.
โคตรมันเลยเพื่อนๆ วันนี้อยู่กันแบบช็อปกันเหงื่อแตกเลยฮะ ใครชอบช้อปปิ้งนะครับผมแนะนำที่นี่เลยฮะโตเกียวพลาซ่าหทัยราษฎร์นะครับ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ปิด2 ทุ่มนะฮะ ถ้าเราชอบช้อปปิ้งเราคือเพื่อนกัน แล้ว EP หน้าเราจะไปลั่นที่ไหน เจอกัน S Get It Bam
AE Bangkok motherfucker.